สวัสดีครับ ผมภานุพลไมตรีครับผมหรือโอเร่ครับผมเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟชื่อว่าสโลบาร์เจียงของครับ ตอนนี้ใจรถรุ่น Isuzu D-Max Space Cab 2.2 MaxForce ตัวใหม่ครับผม สีเทาเอลบลูส อเนกประสงค์ครับผมแล้วก็ประหยัดครับการใช้งานง่ายสะดวกไปได้ทุกที่ครับเพราะว่าจะเวลาเข้าจอดก็มีกล้องผ่อตั้งหลังนะครับเนาะของตัวครับ แล้วกำลังเครื่องยนต์หายห่วงครับผม บริการดีประทับใจครับ ก็คือมีปัญหาอย่างสามารถติดต่อทางเซลล์ฮะแล้วก็ทางเซลล์ก็จะแนะนำในการที่เขาจะเอารถเข้าไป service หรือว่ามีปัญหาอย่างก็สามารถติดต่อเซลล์แกก็จะช่วยแนะนำไปในทางที่ เหมาะสมครับผม สิ่งที่จะฝากคนที่กำลังดู Isuzu ตัวใหม่นะครับ เป็นรถที่ดีแล้วก็คุ้มค่าครับผมแล้วอย่างแรงฮะประหยัดครับผมครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากร้านด้วยนะครับผมชื่อว่าร้านสโลบาร์เจียงของครับ ตั้งอยู่ในพิกัดถนนสายกลางครับซบสมหาดไร่นะครับผมไกลวัดซบสมถ้าท่านมาเนี่ยก็จะมีกาแฟเพื่อท่านเนี่ยได้เลือกหลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นคั่วเข้มคั่วกลางคั่วกลางอ่อนครับผมแล้วอื่นๆอีกมากมาย ฝากร้านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ